วัสดีจ้า โอ้ ตื่นขึ้นย่ายูรก็หาแนวกินแนวอยาก <laughs> เว้นหาแต่แนวกิน เอาเกี่ยวมาเกาะอันแหนงหน่อไม้ไว้ ก็เลยสิหาเก็บเอาไปต้มไว้ถ้ากินกับแจ่วคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เอาไปล่ะ เกาะถิ่มยายไว้เต็มอยู่ นี่แหนงหน่อไม้ โอ้ หน่อมันก็มีอยู่พี่น้อง แต่ว่าต้ม ย่ายูรมักต้มแหนงมัน ต้มแล้วก็มาปอกกินกับแจ่ว มันก็คือจั่งสิหอมๆ แซ่บๆ เกี่ยวก็โยน โอ้ เกี่ยวกอหน่อไม้พี่น้อง เฮ็ดใส่ลำบักยาวเลยเด้พี่น้อง โอ้ เอาสั้นขึ้นก่อน เหนื่อยเด้บัดนี้ มื้อหนึ่งก็หาแต่แนวกินแนวอยาก ตามประสาบ้านๆ เฮา คนอีสานบ้านนอกบ้านนาเฮาล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าก็หาแนวกินแนวอยากนั่นล่ะ เกี่ยวกอไว้นี่ซะก่อน ใส่ละ แหนงตกลงใส่แหน่ โอ้ย แม่นบ่นี่ คือ โอ้ กอถิ่มแล้วตัวนี้ ไป ใส่ละ ด้ามเกี่ยวใส่บักยาวได้จั่งถึงแหนงหน่อไม้ ว่าแต่หน้าฝนสิมีแต่หน่อใหญ่ มันมีแหนงนำอยู่ตั๊ว แหงนขึ้นสูงๆ พี่น้อง แหงนขึ้นพ้อก็จัดต้นตั๊ว <laughs> อันนี้ก็ตัดไปแล้ว เอา เดี๋ยวอันนึงนี่ หาเก็บแหนงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เกี่ยวกอลงไว้แล้วก็หาเก็บเอาตัวบัดนี้ มันก็อยู่สูงเนาะ ลำไม้ไผ่สูงๆ แหนงมันก็ขึ้นอยู่สูงๆ พู้นเนาะพี่น้อง พอเอาเกี่ยวยาวๆ เกาะ เอาออกไปแล้วเด้บัดนี้ ออกจากกอไผ่แล้ว เกี่ยวออกไปไว้นำก่อน เอา เอา โอ้ ไปละ โอ้ กอไปกอมาอยู่ <laughs> นี่แหละวิถีชีวิต คนบ้านเฮา บ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวออกไปได้ละเกี่ยว มัดอันนี้ใส่ ลุกใส่อันลำไม้ไผ่พุ่นนี่พี่น้อง จั่งเอาถึงแหนงมัน โอ้ ได้หลายอยู่พี่น้อง ต้มไปจะกินกับแจ่ว หมุน หมุนกอหน่อไม้ โอ้ เทิงยุงเทิงมดคัน ทันได้มีมือเกาอยู่ มดคันก็หลาย ขอโทษขออภัยเด้อ คาแต่เกามดเกายุงพี่น้อง กล้องก็บ่นิ่ง ส่ำนี้ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ย่ายูรแหน่เด้อ ให้กำลังใจย่ายูรแหน่ ย่ายูรก็สิสู้ๆ ไป ความพยายามเฮาอยู่ไส ความสำเร็จก็ต้องมีแหละเนาะพี่น้อง ต้องมีสักวันแหละเนาะ เบิดแล้วเนาะบัดนี้ คือสิเบิดแล้วล่ะคือ เฮ็ดจั่งใดสิเอาเกี่ยวออกไปได้ ยาวแต่ไม้ก็ได้ โอ้ ถิ่มไปนี่ซะก่อน ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้อง เอาส่ำนี้ก็เซาแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะ ยังอีกบ่สูงๆ มันก็สูงเนาะ ลำไม้ไผ่ สวัสดีค่ะ